สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงชิ้นส่วนรถยนต์ ลูกหมากเป็นชิ้นส่วนขนาดเล็กที่มีความสำคัญต่อระบบช่วงล่างมากๆ ลุงจะพาทุกคนมาทำความรู้จักลูกหมากให้มากขึ้น ว่ามันมีความสำคัญอย่างไร ตอนนี้ลุงอยู่ที่ ACDelco Service Center สาขาวิภาวดีรังสิต เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์ป๊อปกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ป๊อป
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ป๊อปครับ เป็นอาจารย์สอนช่างเทคนิคอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรม ACDelco Thailand ครับ
วันนี้มาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องลูกหมากเนี่ยมันคืออะไร มีหน้าที่ทำอะไรในรถยนต์ครับ
โอ้ยินดีมากครับคุณนุ
ครับ
ลูกหมากเนี่ยนะครับเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญชิ้นหนึ่งนะครับในระบบช่วงล่างรถยนต์นะครับทำหน้าที่รองรับแรงกระแทกรวมถึงนะครับเป็นจุดหมุนให้กับระบบบังคับเลี้ยวแล้วก็ระบบกันสะเทือนครับในจุดต่างๆที่สำคัญนะครับในระบบช่วงล่างรถยนต์ทั้งหมดครับ
อือฮึ แรงกระแทก แล้วลูกหมากมันมีอยู่กี่แบบครับอาจารย์
โดยทั่วไปนะครับก็จะมีสี่แบบครับ
สี่แบบ
อ่าแบบแรกนะครับอันนี้ก็คือเป็นลูกหมากปีกนกครับก็จะมีทั้งลูกหมากปีกนกบนแล้วก็ล่างนะครับ
อ่าอันนี้คือบน อันนี้คือล่างถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็นลูกหมากเหล็กกันโคลงครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นลูกหมากคันชักนอกครับ
อืม
พอมีลูกหมากคันชักนอกเนี่ยจริงๆตัวนี้นะครับก็คือเป็นลูกหมากแหลกเขาจะทำงานร่วมกันสองชิ้นประกอบกันอย่างนี้ครับเวลาเขาอยู่ในรถยนืต์ครับ
อ มครับ ที่ช่างทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าไม้ตีกลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาดูจากลักษณะรูปทรงรูปร่างนะครับ
อืม
ฝั่งนี้ก็นะฮะไว้สำหรับตีกลองครับ
อืม อ่า ตีได้แต่กลองตีหัวไม่ได้อะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวแตกครับ
โอเค แล้วลูกหมากแต่ละแบบทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ตัวแรกเลยนะครับลูกหมากปีกนกนะครับจะยึดอยู่ติดกับปีกนกบนแล้วก็ตัวล่างทำหน้าที่ในเรื่องของการรองรับน้ำหนักครับจะทำให้ล้อนะครับสามารถเคลื่อนขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับได้เป็นอิสระครับ
อืม โอเค
รวมถึงรถบางรุ่นเนี่ยโดยพื้นฐานจะต้องมีลูกหมากปีกนกตัวล่างครับแต่ก็จะมีรถบางรุ่นนะครับที่มีลูกหมากทั้งปีกนกตัวบนแล้วก็ตัวล่างครับ
อืม เกี่ยวกับระบบช่วงล่างด้วยไหมอาจารย์
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นระบบอย่างนี้นะครับก็คือเรียกระบบ
อ่า
Double Wishbone ครับหรือระบบปีกนกคู่เนี่ยจะมีทั้งบนและก็ล่างแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถเก๋งโดยทั่วไปที่เป็นระบบแบบ MacPherson Strut อย่างนั้นนะครับก็คือจะมีลูกหมากปีกนกตัวล่างเพียงแค่ตัวเดียวครับ
อ่า ครับ ครับ แม็กฟ สัน ครับ
ตัวต่อไปนะครับที่จะแนะนำก็คือลูกหมากคันชักนอกครับลูกหมากคันชักนอกเนี่ยจะยึดติดอยู่กับคอม้าครับอยู่ในระบบบังคับเลี้ยวโดยตรงเลยทำหน้าที่รับแรงนะครับจากลูกหมากแหลกเพื่อบังคับทิศทางการหมุนของล้อโดยปกติเนี่ยรถยนต์ทุกคันนะครับจะต้องมีลูกหมากคันชักนอกครับ
ไม่มีไม่ได้อาจารย์
ไม่ได้ครับเพราะไม่งั้นจะทำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ครับ
อ๋อ
ตัวถัดไปครับก็คือลูกหมากแหลกครับตัวลูกหมากแหลกเนี่ยจะยึดอยู่ติดกับแหลกพวงมาลัยครับแต่ปลายอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะยึดอยู่กับลูกหมากคันชักนอกครับทำหน้าที่ในเรื่องของการบังคับเลี้ยวให้ไปซ้ายหรือไปขวานะครับโดยปกติเนี่ยรถยนต์ทุกคันครับต้องมีลูกหมากแหลกครับ
อืม
ลูกหมากอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือลูกหมากเหล็กกันโคลงครับ
อืม
ทั้งฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะยึดอยู่ติดกับเหล็กกันโคลงนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะยึดติดกับอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับระบบช่วงล่างนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ยึดกับคอม้านะครับแต่ในรถบางรุ่นนะครับที่เป็นระบบช่วงล่างแบบ
อ่าฮะ
MacPherson Strut นะครับบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไปยึดอยู่ติดกับโช้คอัพนะครับหรือบางคันเนี่ยก็อาจจะมายึดติดกับปีกนกตัวล่างก็มีครับ
อืม อ๋อ อืม
ตัวนี้มีหน้าที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมรักษาความสมดุลของรถในขณะที่เข้าโค้งครับในขณะที่เราขับเข้าโค้งอะครับแรงๆตัวนี้จะป้องกันในเรื่องของการโคลงเคงครับในขณะเข้าโค้งใช่จะทำให้รถมีความเสถียรแล้วก็ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีโดยปกติเนี่ยนะครับลูกหมากเหล็กกันโคลงหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่ในรถทุกรุ่นครับแต่ในรถบางรุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าอย่างเดียวครับ
อ๋อ อ่า สะบัด อืม อืม ครับ อ่า
ทางด้านหลังก็มีชุดเหล็กกันโคลงหลังด้วยครับ
ก็เป็นพวกอิสระสี่ล้อ
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้ค่าดูแลรักษาค่าซ่อมก็ต้องจ่ายเยอะขึ้นเพราะชิ้นส่วนมันเยอะขึ้นดิ
อ่าแต่ก็จะแลกมาด้วยความปลอดภัยแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมครับ
อ่าโอเค แล้วลูกหมากของ ACDelco เนี่ยแตกต่างจากผู้ผลิตรายอื่นยังไงครับอาจารย์
ลูกหมาก ACDelco คุณภาพสูงและให้ความทนทานอย่างดีเยี่ยม
อืม
ผ่านมาตรฐานในเรื่องของการบริหารจัดการการควบคุมคุณภาพการผลิตสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ครับ
อือฮึ
ก็จะทำให้ลูกหมากเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็การใช้งานทนทานที่สำคัญในราคาที่เหมาะสมอีกด้วยครับ
อืมเพื่อใครไม่เข้าใจนะครับ ไอ เอ ที เอฟ นี่ก็คือ International Automotive Task Force นะครับ ซึ่งอะไหล่ที่สามารถขายได้ทั่วโลกนะครับ เอาแบบที่ผลิตและจำหน่ายได้ทั่วโลกจะต้องผ่านมาตรฐานตัวนี้ครับ
ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นลูกหมากปีกนกของ ACDelco สำหรับตัวแกนกลางลูกหมากจะผลิตจากเหล็กกล้าโครเมียมครับขึ้นรูปแบบเย็นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับชิ้นส่วนตัวนี้ครับถัดมานะครับในปลายอีกด้านหนึ่งของตัวแกนลูกหมากเนี่ยก็คือตัวลูกหมากครับตัวนี้จะมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการเจียระไนผิวภายในให้มันมีความเรียบแล้วก็มันเงาช่วยในเรื่องของลดแรงเสียดทานทำให้ตัวลูกหมากขยับเคลื่อนตัวได้อิสระเป็นอย่างดีแล้วก็ขบวนการสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเพิ่มความแข็งแรงไปอีกขั้นหนึ่งครับในเรื่องของการชุบแข็งครับทำให้รองรับการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดีครับ
อืม อืม ครับ อือฮึ อืม ครับ
ชิ้นส่วนถัดไปนะครับก็คือจะเป็นตัวลวดรัดตัวนี้นะฮะที่เห็นเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับจะมีตัวบนกับตัวล่างตัวนี้ก็จะทำจากลวดไฮคาร์บอนครับก็คือลวดไฮคาร์บอนจะมีคุณสมบัติทำให้เกิดการรัดตัวยางกันฝุ่นให้แนบแน่นตลอดอายุการใช้งานครับ
อืม ครับ ครับ
ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของยางกันฝุ่นผลิตจากยางสังเคราะห์ซี
ครับ อืม
อาร์ หรือในชื่อทางการตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็รู้จักกันว่ายางสังเคราะห์โคโลพีนตัวนี้จะมีคุณสมบัติในการ
อืม
ทนต่อแรงยืด ทนต่อแรงดึงนะครับ แล้วก็ทนต่อแรงฉีกขาดได้ดีครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เอาเข้าไปติดตั้งกับรถเนี่ยมันจะเกิดแรงกระทำในทุกๆทิศทาง
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไม่ฉีกขาดได้ง่าย
ครับ
ถ้าฉีกขาดยากก็จะทำให้อายุการใช้งานของลูกหมากเนี่ยก็จะยาวนานด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าพวกสิ่งสกปรกต่างๆ
ครับ
จะไม่สามารถหลุดเล็ดลอดเข้าไปในตัวลูกหมากได้อ่ะผมลืมบอกอีกนิดนึงฮะ ข้างในเนี่ยไอชิ้นส่วนที่รองรับในส่วนของตัวลูกหมากเนี่ยเขาเรียกกันว่าแบริ่ง
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ใช้พลาสติกคุณภาพดีเกรด Superlene ตัวนี้จะให้ความลื่น แล้วก็ในเรื่องของการยืดหยุ่นรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับวัสดุที่ทำแบริ่งจากโลหะเนี่ย ตัวนี้จะให้ความทนทานที่สูงกว่า รวมถึงยังทนความร้อนได้เยอะกว่าอีกด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาชิ้นส่วนภายนอกกันนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเสื้อลูกหมากนะครับทำจากเหล็กกล้าคาร์บอน
อืม
ตัวนี้ผ่านกระบวนการขึ้นรูปแบบร้อนครับ เพราะว่าเราต้องการในเรื่องของความเหนียวครับ แล้วก็ไม่แตกร้าวได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ต้องเน้นในเรื่องความทนทาน เพราะว่าเป็นจุดที่รองรับน้ำหนักสูง ถัดมานะครับ ตรงในส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฝาปิดก็คือจะเป็นเหล็กกล้ารีดร้อนแบบพิเศษนะครับ ตัวนี้ปิดผนึกด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพราะนั้นก็คือจะปิดแนบแน่น แล้วก็สร้างความทนทานให้กับในชิ้นส่วนที่รองรับน้ำหนักทางด้านล่างของโครงสร้างด้วยครับสำหรับสารหล่อลื่นที่บรรจุอยู่ในตัวลูกหมากนะครับ ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นจาระบีขาวชนิดพิเศษคุณภาพสูง
อือฮึ
ทนต่อความร้อน แล้วก็ทนต่อการเสื่อมสภาพครับจากสภาวะอากาศที่มีอากาศร้อนจัดหรือเย็นจัด ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการหล่อลื่นให้กับตัวลูกหมากได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
อาจารย์ครับผมเข้าใจถูกต้องไหมตัวแกนตัวนี้ครับด้านล่างเนี่ยมันเป็นลักษณะที่มันเป็นหัวบอลหรือเปล่าครับหรือกลมๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราขัดผิวให้มันเงา
ใช่ครับ
จากนั้นเนี่ยก็คือเรามีซูเปอร์ลีนเนี่ยครอบมันเข้าไปอีกที
ถูกต้องครับ
ครับการที่เราใช้ซูเปอร์ลีนครอบเข้าไปเนี่ยเพื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องบอกงี้ครับว่าในอดีตการผลิตลูกหมากเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะใช้โลหะทำเป็นแบริ่งครับ
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยความก้าวหน้าทางด้านของวิศวกรรมทางด้านพลาสติกนะครับที่มาใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะครับมันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับก็จะเลือกใช้พลาสติกซูเปอร์ลีนครับเพราะว่าพลาสติกซูเปอร์ลีนเนี่ยมันให้ในเรื่องของความยืดหยุ่นครับซึ่งโลหะเนี่ยจะให้ไม่ได้ครับพอเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยเกิดความชื้นจากการเสื่อมสภาพของจาระบีเนี่ยอาจจะทำให้ตัวลูกหมากเนี่ยติดขัดได้แต่ซึ่งใช่ครับแต่แตกต่างครับจากตัวที่เป็นพลาสติกซูเปอร์ลีนเนี่ย
อ่า ครับ อืม ครับ ครับ อ่า อืม เป็นสนิม อืม ครับ
ในเรื่องของการรองรับแรงกดเนี่ยเทียบเท่ากับตัวโลหะแต่ยังให้ในเรื่องของความยืดหยุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นในขณะที่ลูกหมากทำงานเนี่ยก็จะทำให้ลูกหมากมันฟิตอยู่เสมอครับ
อืม ถ้าผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็สมมติว่ามันเป็นข้อเข่านะตรงนี้มันก็คือหมอนรองข้อเข่าหรือกระดูกอ่อนใช่ไหมครับประมาณนั้นซูเปอร์ลีนก็คือจะทำหน้าที่แบบนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เลียนแบบคนเรานี่เองเนาะ
ใช่ครับ
และตรงนี้ครับมันทำไมต้องเจาะรูไว้ครับอาจารย์
อ๋อ เพราะว่า ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ หลังจากที่ตัวลูกหมากเนี่ยถูกติดตั้งไปกับรถนะครับ
ครับ
ช่างเนี่ยก็จะทำการขันช่องรูตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับใส่พินครับ เพื่อการคลายตัวครับ แต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยสำหรับลูกหมากบางรุ่นนะครับ
อืม
อาจจะไม่ได้เลือกใช้เป็นการป้องกันการคลายตัวนะครับ แบบพินอาจจะเลือกเป็นลักษณะของ
อ่าครับ อือฮึ
พลาสติกซูเปอร์ลีนนะครับ ตรงบริเวณหัวน็อตนะครับทางด้านบนใช่ครับ
อ๋อด้านในเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ท่องเห็นชัดนี่ตรงนี้เนาะ มันเป็นพลาสติกสีขาวๆตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือบางคนเขาเรียกน็อตกันคลายประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับฮะน็อตตัวนี้เวลาใช้เนี่ยก็คือใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ
อ่า ใช้แล้วทิ้ง
ใช่แต่ว่าว่าพอเราขันไปแล้วเนี่ยจะเกิดความแน่นครับ
อืม อ
นะฮะป้องกันการคลายตัวครับ
ืม
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับ
อืม สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าลูกหมากเสียมีอะไรบ้างครับอาจารย์
อย่างแรกเลยนะครับถ้าเป็นลูกหมากปีกนกเนี่ยให้เราสังเกตครับ
ครับ ครับ
ตัวยางเนี่ยด้านในด้านนอกนะครับ จะมีการสึกหรอที่ไม่เท่ากันครับ
โอ้ นี่ชัดเลย
ใช่ครับ
ชัดเลยนี่ด้านนี้คือด้านนอกนี่
ใช่ครับ เนื่องจากว่าตัวลูกหมากปีกนกเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในเรื่องของการคุมในเรื่องของมุมศูนย์ล้อครับเป็น
มุมศูนย์ล้ออืม
ใช่ เป็นมุม camber ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามุม
อืม
camber นะครับมีความผิดปกติเนี่ยก็จะส่งผลต่อเรื่องของการกินยางในนอกนะครับที่ไม่เท่ากันครับ
ผมเข้าใจถูกไหมอาจารย์ มุม camber ก็คือเอียงอย่างนี้ เอียงอย่างนี้คือมุม camber
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันเบ๋ออกมาอย่างนี้มาก
ใช่
ล้อมันเลยสึกไม่เท่ากันสังเกตดูจากไหน
ใช่
นี่ ดูจากสะพานยาง เห็นชัดเลย
อ่านอก อ่านอกจากนี้นะ เวลาที่เราขับรถอะรถมันจะมีอาการร่อนสายค่อนข้างเยอะครับ
ครับ พวงมาลัยไม่นิ่งอ่า
ใช่พวงมาลัยไม่นิ่งครับ
อย่างนี้ในความเร็วต่ำเราเห็นไหมอาจารย์
ความเร็วต่ำอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับอ่าแต่ความเร็วต่ำสิ่งที่จะเอ่อเห็นเนี่ยไม่เห็นแต่ว่าเราจะได้ยินครับ
เนาะต้องประมาณร้อยกว่าๆเนาะ
เสียงดังกุกกักกุกกักครับของช่วงล่างครับ
อ๋อเออจริง
ให้เราสังเกตครับ ถ้าเกิดว่ามันดังอยู่บริเวณล้อทางด้านหน้าเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวลูกหมากปีกนกเนี่ยอาจจะเริ่มเสื่อมครับ
อ่า ครับ อ่า อืม
แล้วก็สัญญาณเตือนว่าลูกหมากคันชักนอก แล้วก็ลูกหมากแหลกเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพให้สังเกตอย่างนี้ครับ ในขณะที่เราวิ่งผ่านทางขรุขระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลุมนะครับหรืออาจจะเป็นเนินเล็กๆนะครับ
อือฮึ
เราจะได้ยินเสียงดังกุกกักที่ช่วงล่างทางด้านหน้าครับ นอกจากนี้นะครับเวลาที่รถตกหลุมเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามีแรงสั่นสะเทือนมาที่พวงมาลัยอย่างรุนแรงมากกว่าเคยครับ
อือฮึ
รวมถึงในเรื่องของระยะวงเลี้ยวของรถก็จะมีวงเลี้ยวนะครับที่กว้างมากขึ้นครับ เนื่องจากว่าระยะฟรีของตัวลูกหมากเนี่ยมันจะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือในเรื่องของสัญญาณเตือนของลูกหมากทั้งสองตัวนี้ครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนลูกหมากใหม่ครับ
อืม
สัญญาณเตือนนะครับสำหรับลูกหมากเหล็กกันโคลงครับ เวลาเราขับรถเนี่ยเวลาเราตกหลุมก็จะมีเสียงดังกุกกักนะครับ หรือเวลาที่เราวิ่งในทางที่เอียง เอียงซ้ายหรือเอียงขวาอาจจะมีเสียงดังเอียดอาร์ตเนื่องจากว่าตัวเหล็กกันโคลงนะครับมันเกิดการบิดตัวแล้วก็ส่งแรงมาที่ลูกหมากตัวที่มันหลวมคอนเนี่ยก็จะเกิดเสียงดังผิดปกติแต่ถ้าเกิดจะสังเกตง่ายๆอีกทีนึงนะครับก็คือในขณะที่เราขับรถเข้าโค้งด้วยความเร็วรถเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะถนนครับเพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยคือ
อืมอืม อ่า
เชื่อมยึดติดกับเหล็กกันโคลงแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นอุปกรณ์ช่วงล่างของรถครับเพราะถ้าเกิดเขาเกิดการหลวมเนี่ยเขาก็จะทำให้รถเนี่ยทรงตัวไม่ดีครับ
อ่า อืม อืมแล้วอายุการใช้งานของลูกหมากเนี่ยมันอยู่ประมาณกี่โลครับ
โดยปกตินะครับก็คือจะเท่ากับการรับประกันรถใหม่ของทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับบางทีเนี่ยเรานำรถไปบรรทุกของหนักหรือเวลาเจอลูกระนาดหรือเจอหลุมเราวิ่งผ่านอย่างรุนแรงนะครับตัวนี้เท่ากับว่าจะไปเพิ่มภาระงานหนักให้กับพวกลูกหมากต่างๆครับอ่าตัวนี้ก็จะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงครับคุณนุ
อืม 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 ครับแล้วเวลาที่เราทำการเปลี่ยนช่วงล่างหรือว่าโช้คอัพใหม่เนี่ยเราจำเป็นต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อไหมครับอาจารย์
โอ้จำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเราจะต้องตั้งศูนย์ล้อให้ได้ค่ามาตรฐานตามที่บริษัทรถยนต์เป็นผู้กำหนดครับ
อ่าฮะ อือฮึ
ก็จะมีในเรื่องของการตั้งมุม camber ครับ
อ่า
มุม toe in
ครับ
แล้วก็รวมถึงมุม caster ครับ
ครับเอา camber ก่อน camber นี่คืออะไรล้ออย่างนี้เอียงเข้าเอียงออกอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้ามุม toe in อ่ะ
toe in นี่ให้นึกถึงนิ้วเท้าครับก็จะหุบเข้าแล้วก็หุบออกครับ
อ๋อหุบเข้าหุบออกอย่างนี้ก็คือล้อเป็นอย่างนี้ลักษณะหุบเข้าหุบออกอย่างนี้
ใช่ครับซึ่งตัวลูกหมากที่ควบคุมในมุมนี้ก็จะเป็นพวกลูกหมากคันชักนอกแล้วก็ในส่วนของลูกหมากแหลกครับ
อืม อ๋อโอเค
อ่าแต่ในส่วนของมุม camber เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของลูกหมากปีกนกตัวบนแล้วก็ตัวล่างครับ
อ่า นี่ก็คือสองตัวนี้ใช่ไหม่ครับถ้าเป็นในนี้ก็จะเป็นสองตัวนี้
ใช ครับผม ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วตัวนี้อ่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ครับไม่ได้คุมมุมอะไรครับแต่ว่าเป็นในเรื่องของการดูแลเรื่องของควบคุมการสมดุลของตัวรถครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งแต่ในตอนใส่เนี่ยเราจะต้องใส่ให้ศูนย์มันได้ตรงครับ
ครับ อืมเราพูดถึง
camber
camber แล้ว toe in แล้ว
toe in toe out แล้ว
แล้วก็ขาดอะไรอีกตัว
อ่ะมุม caster มุม caster เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันตั้งไม่ได้เพราะว่ามุมนี้ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยเขาตั้งมาแล้วนะครับจากระบบที่ติดตั้งชิ้นส่วนช่วงล่างเนี่ยจากโรงงานก็คือคัสซีแต่ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของตัวถังแต่ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องให้ทางช่างสีและตัวถังครับตรวจเช็คเรื่องของมุมเอียงของตัวโช้คอีกทีหนึ่งปกติเนี่ยก็จะเอียงไปทางด้านหน้าให้นึกถึงมอเตอร์ไซค์ครับเห็นไหมฮะ
อ่ามุม caster อืม ครับ ครับ อืม อืม อ๋อ ครับ อ๋อ
โช้คของมอเตอร์ไซค์จะเอียงไปทางหน้า
อ๋อหมายถึงคู่หน้าอย่างเงี้ยมันจะยื่นอย่างนี้ใช่ไหม่ครับ
ใช ใช่ครับผมครับ
ด้านหลังก็จะทางไปด้านหลัง
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของการตั้งศูนย์แล้วไม่ใช่ครับอาจารย์
ครับ
และในเรื่องของการถ่วงล้อครับโดยเฉพาะในรถกระบะมันควรจะต้องถ่วงสองล้อหรือว่าสี่ล้ออาจารย์ฟันธงให้หน่อย
ถ้าดีที่สุดนะครับควรถ่วงทั้งสี่ล้อครับเพราะต้องบอกงี้ครับว่าในรถบางคันเนี่ยนะครับในเรื่องของหน้าแปลนล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันมีความสมดุลที่ไม่เท่ากันครับรถบางคันอาจจะต้องถ่วงล้อทั้งสี่ล้อรวมถึงการถ่วงแบบธรรมดาเนี่ยอาจจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการสั่นด้วยความเร็วสูงเนี่ยไม่ได้อาจจะต้องใช้การถ่วงแบบที่เขาเรียกกันว่าถ่วงแบบประชิดล้อครับผมอ่ะฮะหรือถ่วงจี้
อือฮึอือฮึ อืม ครับ ใช่ อ่า ใช่ ก็คือใส่ล้ออยู่แล้วก็จี้เข้าไปเลยอ่า
ใช่ครับอันนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือควรจะสี่ครับดีที่สุดแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้สองก็ยังดีครับ
อืม ครับ
แต่เป็นไปได้สี่ดีที่สุดครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ป๊อปมากครับสำหรับความรู้ครับ
ยินดีมากครับ สวัสดีครับ
คุณภาพของลูกหมากไม่ได้อยู่ที่วัสดุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับมาตรฐานการติดตั้งด้วย เพราะถ้าติดตั้งไม่ถูกต้อง การใช้งานหรือประสิทธิภาพที่ได้ก็จะไม่เต็มที่ ของดีก็จะกลายเป็นของเสียได้ ฉะนั้นนอกจากเลือกอะไหล่ที่ถูกต้องแล้ว เราต้องเลือกศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานด้วยครับ อย่าง ACDelco มีทั้งอะไหล่และศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน รองรับกับการใช้งานรถยนต์ในบ้านเราทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าทาง ACDelco เขามีศูนย์บริการแบบ Fast Fit ที่เรียกว่า ACDelco Service Center หรือ เอ เอส ซี อย่างที่สาขาวิภาวดี มีบริการซ่อมแซม ดูแลเครื่องยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ ระบบช่วงล่าง ระบบแอร์ และระบบไฟฟ้า เรียกว่าที่เดียวได้จบครบทุกอย่าง ลองแวะเข้าไปใช้บริการดูครับ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ